อย่าดูถูกต้นตำรับ อาจุลและปริยาสองนักวิจารณ์อาหารผู้ทรงอิทธิพลในอินเดีย ได้วิพากษ์วิจารณ์แกงไทยอย่างรุนแรงในรายการของพวกเขา ชุมชนชาวอินเดียทั่วโลกต่างประณามว่าเป็นเพียงของลอกเลียนแบบที่เทียบไม่ได้กับต้นตำรับ แต่แล้วการเดินทางมาเยือนประเทศไทยก็ได้ทำให้พวกเขาได้พบกับบุคคลแห่งโชคชะตา เรามาติดตามเรื่องราวกันเลย อาจุลและปริยาคือนักวิจารณ์อาหารที่มีอิทธิพลอย่างสูงในมุมไบประเทศอินเดีย ทั้งสองเป็นผู้ดำเนินรายการยอดนิยม ขบวนเครื่องเทศ ซึ่งมีผู้ชมหลายสิบล้านคน ในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิแห่งวงการอาหารอินเดีย โดยเฉพาะอาจุนซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารและเชฟรุ่นที่ 3 ที่สืบทอดกิจการต่อจากบรรพบุรุษ ทั้งยังได้รับตำแหน่งทูตวัฒนธรรมจากรัฐบาลอินเดียอีกด้วย สิ่งที่ทั้งสองมีร่วมกันคือความเคลือบแคลงใจอย่างรุนแรงต่อแกงไทย แกงไทยน่ะมันไม่ใช่อะไรนอกจากการลบหลู่ต่อวัฒนธรรมอาหารอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา อาจุนกล่าวอย่างหนักแน่น ในความเป็นจริง เสียงวิจารณ์แกงไทยจากชุมชนชาวอินเดียทั่วโลกก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นของหลอกเด็กที่ไม่เข้าใจแก่นแท้ของเครื่องเทศ เป็นของลอกเลียนแบบง่ายๆ ที่ดูถูกประเพณีของเรา คำวิจารณ์เหล่านี้ทำให้อาจุนและปริยามั่นใจว่า แกงไทยเป็นเพียงของปลอมที่เทียบไม่ได้กับต้นตำรับ แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นในรายการของพวกเขา เมื่อมีคำเรียกร้องจากผู้ชมหลั่งไหลเข้ามาให้ไปลองชิมและพิสูจน์แกงไทยถึงที่ ผู้ผลิตรายการจึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และสั่งให้ทั้งสองเดินทางไปประเทศไทย ถ้าไม่ไปความน่าเชื่อถือของรายการจะถูกตั้งคำถาม เมื่อถูกบอกเช่นนั้น ทั้งสองจึงจำใจยอมรับการเดินทางไปด้วยท่าทีไม่พอใจ เพื่อเปิดโปงตัวตนแท้ของแกงไทย ไม่กี่วันก่อนเดินทางไปประเทศไทย รายการขบวนเครื่องเทศได้ออกอากาศตอนพิเศษในหัวข้อที่ท้าทายว่า เช่น ของปลอมทั่วโลก ในช่วงต้นรายการมีภาพถ่ายของอาหารคล้ายแกงจากประเทศต่างๆ วางเรียงอยู่ตรงหน้าทั้งสอง และที่ดึงดูดใจมากที่สุดคือแกงมัสมั่นของไทย ท่านผู้ชมครับ โปรดดูนี่ อาจุนชี้ไปที่ภาพถ่ายซึ่งเป็นอาหารที่มีน้ำแกงสีน้ำตาลนวลราดอยู่บนข้าวสวย ดูเหมือนว่าในประเทศไทย พวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่าแกงอย่างหน้าตาเฉยเมย เหมือนอาหารกลางวันในโรงเรียนอนุบาลเลยนะครับ เสียงหัวเราะเยาะดังมาจากกลุ่มผู้ชม ปริยาส่ายหน้าและพูดต่อ ดูสีสิคะ สีเหลืองขมิ้นหรือสีแดงมะเขือเทศของเราที่สวยงามไม่มีอยู่เลย นี่มันสีเหมือนน้ำโคลนชัดๆ รายการยังได้นำเสนอผลการสำรวจเกี่ยวกับวัฒนธรรมแกงไทยจากการสัมภาษณ์ผู้คนในมุมไบ ทุกคนต่างแสดงความคิดเห็นในเชิงลบ ใช้กะทิทำให้ข้นเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว แกงรสหวานเป็นอาหารของเด็กๆ นั่นไม่ใช่แกงหรอก มันแค่น้ำราดเท่านั้นเอง ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการฉายวิดีโอสัมภาษณ์ศาสตราจารย์วิคาจันทร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยอาหารอินเดีย แกงที่เรียกกันในไทยมีต้นกำเนิดมาจากการลอกเลียนแบบอาหารเปอร์เซียในยุคการค้าทางทะเล กลิ่นและรสชาติที่ซับซ้อนจากเครื่องเทศหลายร้อยชนิดแบบแกงอินเดียต้นตำรับนั้นไม่มีอยู่เลย มันเป็นเพียงอาหารของคนธรรมดาที่ทำแบบขอไปทีเท่านั้น คำพูดที่ทรงอิทธิพลของศาสตราจารย์ทำให้บรรยากาศในสตูดิโอเย็นเยียบลง ในช่วงท้ายของรายการมีการฉายโพสต์จากโซเชียลมีเดียทั่วโลกขึ้นบนจอภาพ คนไทยนี่ชอบดัดแปลงทุกอย่างให้เป็นสไตล์ของตัวเอง แล้วอ้างว่าเป็นต้นตำรับนะ เร็วไป100 ปีที่จะมาเรียกตัวเองว่าต้นตำรับ เข้าใจเลยว่าทำไมถึงคิดว่าน้ำข้นๆสีน้ำตาลนั่นอร่อยได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้อความจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีความรู้สึกซับซ้อนทางประวัติศาสตร์ต่อไทยนั้นช่างเจ็บแสบ ประเทศเหล่านี้มักจะหาเรื่องตำหนิไทยในทุกๆเรื่อง และการวิจารณ์แกงในครั้งนี้ก็กลายเป็นเครื่องมืออย่างดี นี่คือความจริงครับ โลกไม่ยอมรับแกงกำมะลอของไทย คำพูดปิดท้ายของอาจุนได้รับเสียงปรบมือดังกึกก้องจากสตูดิโอ แกงไทยถูกปฏิเสธและถูกปฏิบัติเหมือนเป็นตัวตลกอย่างสิ้นเชิง
หลายสัปดาห์หลังจากการวิจารณ์แกงไทยอย่างเผ็ดร้อน บริษัทผู้ผลิตรายการขบวนเครื่องเทศ ก็ได้รับข้อเสนอที่ไม่คาดคิด เป็นข้อเสนอโครงการร่วมจากสถานีโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่ของไทย เราอยากเชิญท่านมาสัมผัสวัฒนธรรมแกงไทยด้วยตัวเอง และรับฟังความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา เมื่อได้ยินข้อเสนอนี้ อาจุนและปรียาก็แอบยิ้มในใจ เป็นโอกาสที่ดีเยี่ยมที่จะได้พิสูจน์ให้เห็นถึงที่ว่าแกงไทยเทียบไม่ได้กับต้นตำรับของเรา ทั้งเรตติ้งก็จะดี และฐานแฟนของพวกเขาก็จะสูงขึ้นด้วย เป็นโครงการที่ยอดเยี่ยม ไปพิสูจน์ให้เห็นกันที่นั่นเลย ว่าแกงไทยเป็นของปลอมขนาดไหน ด้วยความคิดนี้ทั้งสองจึงเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิด้วยความกระตือรือร้น แต่ทันทีที่มาถึงประเทศไทย ภาพที่เห็นกลับแตกต่างจากที่พวกเขาคาดการไว้อย่างสิ้นเชิง สิ่งที่น่าทึ่งคือความสะอาดของสนามบิน พื้นเงางามจนเทียบไม่ได้กับสนามบินในอินเดีย ห้องน้ำก็ไม่มีกลิ่น ป้ายบอกทางก็เขียนไว้อย่างละเอียดหลายภาษาทำให้ไม่หลงทาง ดีกว่าที่คิดไว้นะ ปริยากระซิบ อาจุนก็เห็นด้วย เมื่อขึ้นรถไฟฟ้า BTS พวกเขาก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้นไปอีก ผู้โดยสารนั่งกันอย่างสงบ และงดการคุยโทรศัพท์เสียงดัง ภายในรถไฟเงียบและสะอาดอย่างน่าทึ่ง รถไฟวิ่งตรงตามตารางเวลา ไม่มีการล่าช้าแม้แต่นาทีเดียว นี่มันเหนือความคาดหมายจริงๆ ต่างจากรถไฟในอินเดียลิบลับ อาจุนยอมรับอย่างตรงไปตรงมา เมื่อถึงโรงแรม การต้อนรับที่สุภาพของพนักงานก็ทำให้ทั้งสองต้องทึ่ง พนักงานต้อนรับให้ข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษอย่างสมบูรณ์แบบ และพนักงานยกกระเป๋าที่นำกระเป๋าไปส่งถึงห้อง ก็ปฏิเสธที่จะรับทิป ไม่เป็นไรครับ การที่แขกของเราได้พักผ่อนอย่างสะดวกสบายคือหน้าที่ของเรา คำพูดนี้ทำให้ปรียาครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง วัฒนธรรมให้ทิปที่เป็นเรื่องปกติในอินเดียกลับไม่จำเป็นที่นี่ เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อเดินไปตามท้องถนน พวกเขาก็ได้ค้นพบสิ่งต่างๆ มากขึ้น บนถนนไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียว ผู้คนที่เดินสวนกันก็มีกิริยามารยาทดี และทักทายกันอย่างสุภาพ พนักงานร้านสะดวกซื้อก็ต้อนรับพวกเขา ซึ่งเป็นต่างชาติด้วยรอยยิ้มที่ไม่เปลี่ยนแปลง บอกตามตรงนะ ผมทึ่งในความมีน้ำใจและความซื่อสัตย์ของคนในประเทศนี้ อาจุนยอมรับกับทีมงานรายการที่เดินทางมาด้วย ความมีระเบียบวินัยและจิตใจที่เอื้ออาทรของคนไทยนั้น เกินกว่าที่พวกเขาจินตนาการไว้ แต่สำหรับเรื่องแกงที่สำคัญที่สุด พวกเขายังคงมั่นใจ ถึงแม้ว่าสังคมจะดีขนาดไหน แต่รสชาติอาหารเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คงจะได้เจอของที่น่าผิดหวังแน่ ๆ ด้วยความคิดนี้ในที่สุดพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าสู่ประตูแห่งโชคชะตา จะมีอะไรที่น่าตะลึงรอพวกเขาอยู่กันแน่ สถานที่ที่พวกเขาถูกพาไปคือร้านอาหารเล็กๆ ในย่านเมืองเก่าอย่างสามย่าน หน้าร้านมีป้ายเก่าๆเขียนว่า ครัวลิขิต เป็นร้านอาหารแบบบ้านๆ ที่ดูเหมือนจะหาได้ทั่วไป อาจุนมองไปรอบๆร้านด้วยสีหน้างุนงงอย่างเห็นได้ชัด นี่น่ะหรอร้านแกงที่เป็นตัวแทนของประเทศไทย เหมือนโรงอาหารข้างทางเลยนี่ ปริยาก็ขมวดคิ้วเช่นกัน เธอจินตนาการถึงร้านอาหารที่หรูหรากว่านี้ ต่างจากร้านอาหารหรูในอินเดียราวกับฟ้ากับเหวเลยนะ ฉันไม่คิดว่าจะได้เจออาหารที่น่าพอใจในที่แบบนี้หรอก เมื่อก้าวเข้าไปในร้าน บรรยากาศที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของวันเก่าแพร่ซ่านไปทั่ว บนผนังมีลายเซ็นของคนดังที่สีซีดจางประดับอยู่ โต๊ะและเก้าอี้ถูกใช้งานจนขึ้นเงา แม้จะไม่หรูหรา แต่ก็เป็นร้านที่อบอุ่นและได้รับการดูแลอย่างดี จากในครัวมีกลิ่นหอมเย้ายวนลอยออกมา เป็นกลิ่นหอมหวานและลุ่มลึก ซึ่งต่างจากเครื่องเทศที่พวกเขารู้จัก สายตาของทั้งสองที่กำลังดูเมนูที่เขียนด้วยลายมือ ก็ไปหยุดอยู่ที่รายการหนึ่ง แกงมัสมั่นเป็ดย่าง 350 บาท แกงมัสมั่นเป็ดย่างเนี่ยนะ เอาของย่างมาใส่ในแกงเนี่ยนะ สติดีหรือเปล่า น้ำเสียงของอาจุนเจือไปด้วยความดูถูก การผสมผสานระหว่างของทอดมันกับอาหารเครื่องเทศ เป็นสิ่งที่คิดไม่ถึงในปรัชญาทำอาหารของเขา ไม่คิดบ้างเหรอว่าความเลี้ยนของน้ำมันจะทำลายกลิ่นหอมอันละเอียดอ่อนของเครื่องเทศ ปรียาก็วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อน นี่แหละตัวอย่างของวิธีการกินที่ป่าเถื่อนอย่างแท้จริง ไม่ช้า แกงมัสมั่นเป็ดย่างที่จัดวางอย่างสวยงามในจานสีขาวใบใหญ่ก็ถูกนำมาเสิร์ฟ บนน้ำแกงสีน้ำตาลนวลมีเนื้อเป็ดย่างชิ้นหนากรอบวางอยู่ กลิ่นที่ลอยขึ้นมาพร้อมกับไอร้อน นั้นแตกต่างจากแกงอินเดียโดยสิ้นเชิง ทั้งสองมองหน้ากันและหยิบช้อนขึ้นมาอย่างไม่เต็มใจ ความคาดหวังของพวกเขาใกล้เคียงกับศูนย์ อาจุนตักเป็นคนแรก เขากินทั้งเป็ดย่าง น้ำแกงและข้าวสวยพร้อมกันในคำเดียว ปริยาก็ทำเช่นเดียวกัน เธอนำช้อนเข้าปากอย่างเสียไม่ได้ และในวินาทีต่อมา สีหน้าของทั้งสองก็แข็งทื่อราวกับเวลาหยุดนิ่ง การเคี้ยวของพวกเขาช้าลง ดวงตาเบิกกว้าง สีหน้าที่เต็มไปด้วยความมั่นใจเมื่อครู่หายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงความสับสนและประหลาดใจที่ไม่อาจบรรยายเป็นคำพูดได้ เกิดอะไรขึ้น การประสบการณ์รสชาติที่ไม่คาดคิดที่สั่นสะเทือนค่านิยมของพวกทั้งสองได้เกิดขึ้นแล้ว ทั้งสองยังคงนิ่งสงบ และเคลื่อนไหวช้อนต่อไปอย่างต่อเนื่อง ความเย่อหยิ่งเมื่อครู่หายไปหมด บนใบหน้าของพวกเขามีทั้งความสับสนและถึงกับทึ่งปะปนกัน สิ่งที่แล่นอยู่ในสมองของอาจุนคือรสชาติที่ซับซ้อนอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน สิ่งแรกที่รู้สึกได้ไม่ใช่ความเลี่ยนที่คาดไว้ แต่เป็นรสนุ่มนวลซึ่งเกิดจากความกลมกล่อมของผักและเครื่องเทศที่เคี่ยวจนเข้าเนื้อ แล้วตามด้วยความลงตัวของเครื่องเทศที่ผ่านการคำนวณมาอย่างคำเดียว มันไม่ใช่รสเผ็ดร้อนที่พุ่งตรงเหมือนแกงอินเดีย แต่เหมือนการบรรเลงของวงออเคสตราที่เครื่องเทศแต่ละชนิดผลัดกันออกมาเต้นรำบนลิ้น และที่น่าประหลาดใจที่สุดคือการจับคู่กับเป็ดย่างที่เขาตราหน้าว่าไร้สาระ หนังเป็ดที่หอมกรอบและเนื้อเป็ดที่ชุ่มฉ่ำ เมื่อรวมกับน้ำแกงที่เข้มข้นในปาก ก็ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ synergy อย่างเหนือจินตนาการ นี่มันอะไรกันนะ อาจุนคร่ำครวญในใจ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกินกว่าปรัชญาทำอาหารของเขาจะอธิบาย ปริยาก็ตกตะลึงจนพูดไม่ออกเช่นกัน เธอเข้าใจได้ทันทีว่า น้ำแกงสีน้ำตาลนวลที่เธอวิจารณ์ว่าจืดจ้างนั้น แท้จริงแล้วประกอบด้วยเครื่องเทศหลายสิบชนิดที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว นอกจากนั้นความข้นจากกะทิก็ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ มันช่วยให้น้ำแกงเกาะกับข้าวได้ดี และทำให้เพลิดเพลินกับกลิ่นหอมของเครื่องเทศได้นานขึ้น เนื้อสัมผัสที่นุ่มนวลนี้กับชั้นของกลิ่นที่เปลี่ยนไปตามเวลา ใช้เทคนิคแบบไหนถึงสร้างรสชาติที่ล้ำลึกแบบนี้ได้ หัวของปริยาสับสนไปหมด ปรากฏการณ์ที่น่าอัศจรรย์การพบกับร้านอาหารแกงที่น้ำท่าแบบบ้านๆที่ผิดคาดก็ส่งผลให้ทั้งสองรับชมวิดีโอรายการในไทยจนจบลง และภาพที่อาจุนและปริยาทำสีหน้าตกตะลึง มีเป็นชุดประจำคลิป และถูกนำไปเป็นภาพปกคลิปด้วย ทบทวนความคิดด้วยสีหน้าที่มืดมนทั้งสองออกจากร้านคำพูดไม่มีให้หยิบยื่นมาอืดไว้ ไม่ใช่ความคิดแต่เป็นสิ่งที่แตกต่างกันเกินไป รสชาติแกงที่จะบอกว่าซาบซ่านก็ไม่ได้ แต่กระทบจิตใจอย่างรุนแรง การค้นพบที่ทำให้ปรัชญาทำอาหารของพวกเขาสั่นคลอนนั้น เขาเข้าใจได้ทันทีว่ามันไม่ใช่แกงที่ทำให้เขาประสาทเสีย และตกอยู่ในภาวะของอารมณ์โกรธพแล่นด้วยตัวกันภายหลัง ด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไปมากมายจากตอนข้ามถนนจนเริ่มเดินทาง พวกเขาเห็นจุดหมายปลายทางต่อหน้า ร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กที่เปิดอยู่ตลอดเวลา ที่พวกเขาผ่านไปมาเมื่อครู่ พวกเขาจำได้ว่ามีเด็กผู้หญิง พนักงานที่มีรอยยิ้มบนใบหน้าตลอดเวลาอยู่ตรงนั้น เดือนจะหมดเพียงแค่สัปดาห์แรกของปี 2567 พวกเขาจึงตัดสินใจไปที่ร้านเพื่อถามว่าได้รับค่าจ้างแล้วหรือยัง คุณพ่อที่อยู่ที่ชลบุรีเป็นมะเร็ง ค่ารักษาก็หลายหมื่น พูดคร่าวๆ คือต้องการเงินช่วยเหลือประมาณ 50,000 บาท ในแบบที่ไม่รอให้รัฐมารับก่อน ด้วยคำปลอบโยนที่เป็นกำลังใจให้กัน ให้รอสักครู่อย่างมีความหวัง อาจุนจึงทบในใจ แล้วส่งโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อโอนจำนวนเงิน 70,000 บาทไปให้กับเด็กผู้หญิงคนนั้น ภาวะที่ทางเดินอาหารของเขาพองตัว อาการพ้วงข้างของแกงเป็ดย่างได้กลิ่นหอม ซึ่งทำให้อาการกลายเป็นโรคระบาดของการแบ่งปันสุข ทั้งสองรู้สึกตื่นเต้นจนดาวตะกรา เมื่อรู้ว่าโรคระบาดของการแบ่งปันสุขนั้น เกิดขึ้นจากแกงแพไทยอันน่าชอบใจของเขา
ทันใดนั้น ลุงลิขิตเจ้าของร้านสูงวัย ก็นำชาติดขมิ้นอุ่นๆมาเสิร์ฟ พร้อมกับพูดขึ้นอย่างอ่อนโยน เป็นอย่างไรบ้างครับ แกงของร้านเรา พอจะถูกปากชาวต่างชาติอย่างท่านไหมครับ หลังจากเงียบไปนาน อาจุนก็ตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ขอพูดตามตรงนะ เราเข้าใจผิดไปอย่างมหันต์นี่เป็นอาหารที่ยอดเยี่ยมอย่างไม่ต้องสงสัย ลุงลิขิตยิ้มอย่างใจดีและเริ่มเล่า ขอบคุณครับ จริงๆ แล้วแกงของร้านเราเป็นสูตรลับที่สืบทอดกันมา3ชั่วอายุคนแล้วครับ รุ่นแรกได้เรียนรู้อาหารเปอร์เซียจากพ่อค้าที่เข้ามาในสมัยอยุธยา และได้ปรับปรุงเรื่อยมา เพื่อให้ถูกปากคนไทย ทั้งสองตั้งใจฟังคำอธิบายของเจ้าของร้านอย่างใจจดใจจ่อ เครื่องเทศที่ใช้มีมากกว่า 30 ชนิด แต่ที่สำคัญคือการทำให้มันกลมกลืนกัน คนไทยเราให้ความสำคัญกับความกลมกล่อมมาแต่โบราณ ปรัชญาของเราคือการแสวงหาความลงตัวของรสชาติโดยรวม ไม่ใช่ให้รสใดรสหนึ่งโดดเด่นออกมา ความกลมกล่อม ปริยาตทวนคำ ในที่สุดเธอก็เข้าใจว่า แก่นแท้ของแกงไทยซ่อนอยู่ในคำนั้น และเคล็ดลับรสชาติของเราคือ น้ำปลาและน้ำตาลปี๊บครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่การทำเพื่อความแปลกใหม่ แต่เป็นการแสดงออกถึงจิตวิญญาณของพ่อครัวไทย ที่ต้องการแสวงหารสชาติที่ล้ำลึกยิ่งขึ้น ทุกคำพูดของลุงลิขิตกระทบใจของทั้งสองอย่างลึกซึ้ง แกงไทยที่พวกเขาดูถูกว่าเป็นของลอกเลียนแบบและของปลอมนั้น แท้จริงแล้วมีประวัติศาสตร์ ปรัชญา และจิตวิญญาณของคนไทยซ่อนอยู่ เราช่างโง่เขลาอะไรเช่นนี้ น้ำตาคลอนวยในดวงตาของทั้งสอง หลังจากฟังคำอธิบายที่อบอุ่นของลุงลิขิต ความเย่อหยิ่งที่เคยมี ไม่เหลืออยู่เลยแม้แต่น้อย แต่กลับเต็มไปด้วยความถ่อมตนอย่างสุดซึ้ง การสำนึกในความโง่เขลาของตน และความเคารพอย่างบริสุทธิ์ใจต่อวัฒนธรรมอาหารไทย เราขอโทษจากใจจริง เราได้ลบหลู่วัฒนธรรมอาหารของไทย อาจุนลุกขึ้นยืนและยกมือไหว้ศีรษะ ใครเลยจะคาดคิดว่า ผู้ทรงอิทธิพลแห่งวงการอาหารอินเดีย จะมาขอโทษในร้านอาหารเล็กๆ ของต่างแดนเช่นนี้ ปริยาเช็ดน้ำตาและพูดต่อ อาหารที่เต็มไปด้วยปรัชญาและเทคนิคที่ล้ำลึกเช่นนี้ ฉันละอายใจที่เคยเรียกมันว่าของปลอม แกงไทยไม่ใช่ของปลอม แต่เป็นของจริงอีกหนึ่ง ที่เปล่งประกายในมิติที่แตกต่างจากแกงอินเดีย ลุงลิขิตยิ้มอย่างอบอุ่นและตอบว่า อย่าใส่ใจเลยครับ จริงๆ แล้วเราก็ได้รับความคิดเห็นที่รุนแรงจากชาวต่างชาติบ่อยครั้ง แต่การที่ท่านได้มาลิ้มลองได้ตัวเอง และเข้าใจ พวกเราถือเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วครับ คำพูดนี้ยิ่งทำให้ทั้งสองซาบซึ้งใจมากยิ่งขึ้นไปอีก จิตวิญญาณของคนไทยที่ไม่เคยโกรธแค้นแม้จะถูกวิจารณ์ และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอาหารของตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง มันได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของคนไทยที่พวกเขารู้จักไปอย่างสิ้นเชิง อาจุนยื่นข้อเสนอต่อลุงลิขิต ถ้าไม่รังเกียจ พอจะสอนสูตรให้เราได้ไหม เมื่อกลับไปอินเดียแล้ว เราจำเป็นต้องบอกเล่าความยอดเยี่ยมนี้ให้เพื่อนๆของเราได้รู้ ลุงลิขิตตอบตกลงอย่างยินดี และพาพวกทั้งสองเข้าไปในครัว ที่นั้นพวกเขาได้เห็นกระบวนการทำน้ำพริกแกง ที่ต้องใช้ความพยายามและเวลาอย่างมหาศาล การผัดผักเป็นเวลาหลายชั่วโมง การคั่วเครื่องเทศทีละอย่างอย่างพิถีพิถัน และเทคนิคการใส่ส่วนผสมในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ มันคือโลกของช่างฝีมืออย่างแท้จริง นี่ควรจะเรียกว่าศิลปะ เป็นผลึกของจิตวิญญาณการสร้างสรรค์ของไทย ที่เหนือกว่าแค่การทำอาหาร ปริยาอุทานออกมาขณะที่ออกจากร้าน ทั้งสองหันกลับมามองหลายครั้ง และโบกมือด้วยความขอบคุณอย่างสุดซึ้ง เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ พวกที่เคยดูถูกแกงไทย บัดนี้กลับมีความเคารพจากใจจริง ระหว่างทางกลับ อาจุนพึมพำว่า พอกลับถึงอินเดีย มีเรื่องที่เราต้องทำเป็นอย่างแรกเลยนะ บันทึกเทปขอโทษและแก้ไขความเข้าใจผิดสินะ ปริยาก็กำลังคิดเรื่องเดียวกัน ค่านิยมของทั้งสองได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง และเพราะเขารู้สึกว่ามีภารกิจที่จะต้องถ่ายทอดประสบการณ์นี้ให้โลกได้รับรู้ เมื่อกลับถึงอินเดีย ทั้งสองก็ลงมือทันที การออกอากาศครั้งต่อไปของรายการขบวนเครื่องเทศ ถูกเปลี่ยนกำหนดการอย่างกระทันหัน เป็นการออกอากาศตอนพิเศษฉุกเฉินในชื่อตอนว่า ความจริงของแกงไทย ในช่วงต้นรายการ อาจุนและปริยามองไปยังผู้ชมด้วยสายตาที่จริงใจ และกล่าวว่า ท่านผู้ชมครับ เราได้กล่าววาจาที่เต็มไปด้วยอคติ และขาดความรู้เกี่ยวกับแกงไทยไปอย่างมาก สตูดิโอเงียบสงัดไปกับคำพูดที่ไม่น่าจะออกมาจากปากของพวกเขา ผู้ชมที่เคยหัวเราะเยาะแกงไทยในครั้งก่อน ก็ตะลึงกับสีหน้าที่จริงจังของทั้งสอง แกงไทยไม่ใช่ของปลอม แต่เป็นผลงานศิลปะที่แท้จริง ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 100 ปี และปรัชญาที่ล้ำลึก พวกเราชาวอินเดียเอง ต่างหากที่ควรเรียนรู้จากวัฒนธรรมอันยอดเยี่ยมนี้ การเปิดใจจริงของปริยาทำให้เสียงฮือฮาดังขึ้นในสตูดิโอ รายการได้ฉายภาพวิดีโอที่ถ่ายทำในประเทศไทย ภาพของพ่อครัวที่กำลังผสมเครื่องเทศอย่างพิถีพิถัน สูตรลับที่สืบทอดกันมา3ชั่วอายุคน และที่สำคัญที่สุดคือจิตวิญญาณของคนไทย ที่ไม่เคยโกรธแค้น แม้จะถูกวิจารณ์ และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง กระแสตอบรับจากการออกอากาศครั้งนี้ยิ่งใหญ่มาก ไม่เพียงแต่ในอินเดีย แต่สื่อทั่วโลกต่างรายงานข่าวว่า ผู้ทรงอิทธิพลแห่งอินเดีย ยอมรับแกงไทย ในโซเชียลมีเดีย #แกงไทยคือของจริงก็ติดเทรนด์ ยิ่งไปกว่านั้น ทั้งสองยังแสดงออกผ่านการกระทำ อาจุนได้สร้างสรรค์เมนู แกงมิตรภาพ
ไทยอินเดียในร้านอาหารของเขา อาหารจานนี้ซึ่งผสมผสานเครื่องเทศดั้งเดิมของอินเดีย เข้ากับเทคนิคการทำอาหารของไทย กลายเป็นเมนูยอดนิยมที่มีลูกค้าจองเต็มทุกวัน ปรียาได้เขียนบทความขนาดยาวลงในนิตยสารอาหารชื่อดังในหัวข้อ ประเทศไทย คือปาฏิหาริย์แห่งการสร้างสรรค์ที่เหนือกว่าการลอกเลียนแบบ ซึ่งได้รับการแปลเป็น 15 ภาษาทั่วโลก และกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่เปลี่ยนแปลงมุมมอง ต่อวัฒนธรรมอาหารไทยไปอย่างสิ้นเชิง อิทธิพลของพวกเขากระจายไปไกลเกินพรมแดน เกิดกระแสการเดินทางมาประเทศไทย เพื่อลิ้มลองแกงไทยจากทั่วทุกมุมโลก และคาดว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจจะสูงถึงหลายพันล้านบาทต่อปี แกงไทยไม่ใช่แค่อาหาร มันคือการเคารพวัฒนธรรมที่แตกต่าง ผสมผสานกับประเพณีของตนเอง และยกระดับให้สูงขึ้นไปอีก นี่แหละ คือแก่นแท้ของความเป็นไทย คำพูดของอาจุนนี้ยังคงถูกนำไปอ้างอิงทั่วโลก แกงไทยคืออาหารจานมหัศจรรย์ ที่คนไทยได้นำวัฒนธรรมจากแดนไกลมาโอบอุ้ม ด้วยสุนทรียะอันละเอียดอ่อนและจิตวิญญาณแห่งความกลมกลืน และฟูมฟักมานานกว่าศตวรรษ ในนั้นบรรจุไว้ซึ่งความเคารพต่อวัฒนธรรมอื่น ความภาคภูมิใจในชาติของตน และความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง คืนนี้คุณลองไปสัมผัสรสชาติอันล้ำลึกนี้ที่ร้านอาหารสักแห่งดูไหม แน่นอนว่าที่นั่นจะมีความประทับใจที่ทำให้คุณได้ค้นพบความงดงามของประเทศไทยอีกครั้ง
ผลกระทบที่เรื่องราวนี้มีต่อโลก นั้นเกินกว่าที่ทั้งสองจะจินตนาการได้ หลังจากคำให้การของอาจูลและปริยา สื่อต่างๆ ทั่วโลกต่างพากันทำสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับวัฒนธรรมแกงไทย BBC ได้พิมพ์บทความเรื่อง ปรัชญาที่ซ่อนอยู่ของแกงไทย ขณะที่ละมอนก็ได้นำเสนอเรื่อง การปฏิวัติอาหารของไทย แก่นแท้ของวัฒนธรรมที่เล่าผ่านแกง ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือการเปลี่ยนแปลงของผู้ที่เคยวิจารณ์แกง ศาสตราจารย์วิคาจันซาได้ถอนงานวิจัยของตนเอง และเริ่มเขียนหนังสือประวัติศาสตร์วัฒนธรรมแกงไทย พร้อมทั้งกล่าวขอโทษต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการว่า ในฐานะนักวิชาการ ผมละอายใจอย่างสุดซึ้งต่อคำพูดที่มาจากอคติ กระแสวิจารณ์จากประเทศเพื่อนบ้านของไทยก็ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเสียงชื่นชม อยากเรียนรู้จิตวิญญาณการสร้างสรรค์ของไทย ไม่น่าเชื่อว่าการผสมผสานทางวัฒนธรรม จะให้ผลลัพธ์ที่สวยงามเช่นนี้ ปัจจุบัน อาจุลและปริยายังคงเดินทางมาเยือนประเทศไทยทุกปี และนำเสนอการค้นพบใหม่ๆ ในรายการของพวกเขา รายการขบวนเครื่องเทศ ได้กลายเป็นสะพานเชื่อมความเข้าใจทางวัฒนธรรม และเป็นที่รักของผู้คนทั่วโลก และที่สำคัญที่สุดคือ เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเข้าใจระหว่างประเทศผ่านอาหาร ผู้คนทั่วโลกได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการก้าวข้ามอคติ และความคิดเหมารวม และการเรียนรู้ความจริงผ่านประสบการณ์ตรง แกงไทยจะยังคงเชื่อมโยงหัวใจของผู้คนทั่วโลก ด้วยกลิ่นหอมที่เข้มข้นและรสชาติที่ล้ำลึกต่อไปอย่างแน่นอน